แต่ว่าเมื่อคืนนายเข้าห้องฉันจริงๆเหรอ
ใช่ครับ
เอองั้น ฉันอะต้องขอบคุณนายนะ
มาขอบคุณอะไรอัครเดชเหรอครับ
ก็คุณยายของฉันน่ะสิ ท่านไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง เดินก็ไม่ได้ แต่หลังจากที่นายมาสารภาพว่านายเข้าห้องฉันอะ แล้วมาวันนี้คุณยายของฉันกลับบ้านมีแรงแบบกระปี้กระเป๋ามากเลยนะ นายมียาดีอะไรหรือเปล่า
ยาดียาดีอะไรครับผมยังไม่ได้เจอคุณยายของคุณผู้หญิงเลยนะครับ
ก็เมื่อคืนนายเข้าห้องฉัน
ใช่ครับ
แต่ว่าฉันน่ะ ไม่ได้อยู่ในห้องนะ
อ้าวแล้วคุณผู้หญิงไปอยู่ไหนครับ
ก็ฉันก็ไปนอนอยู่ที่โซฟาห้องรับแขกไง
อ้าวแล้วคนที่อยู่ในห้องเมื่อคืนเป็นใครครับ
ก็คุณยายของฉันไง
อ้าวแล้วอัครเดช สรุปแล้วเมื่อคืนไม่ใช่คุณผู้หญิงที่อยู่ในห้องเหรอครับ
ก็ฉันบอกว่าฉันฝันจะเป็นฉันได้ยังไง ฉันจะไปอยู่อะไรในห้อง
สรุปแล้วที่คุณผู้หญิงฝันว่ามีผีมาบายหัวเนี่ย
ก็คือฝันไง
ฝันจริง
เออแต่ฉันอยากจะรู้ว่านายมียาดีอะไรทำไมคุณยายของฉันถึงมีเรี่ยวมีแรงก็นายบอกนายเข้าห้องฉัน แล้วคนที่อยู่ในห้องก็คือยายของฉัน นายเอาอะไรไปให้ยายฉันกินหรือเปล่า
ที่ผมดูดปากเมื่อคืนในน้ำกระจายออกมา เป็นน้ำหมากใช่ไหมครับ
นายดูดปากเหรอ นายนี่น้ำดีนะเนี่ย วันนี้ยายฉันแบบกระปี้กระเป๋าแบบมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาเลยอ่ะคาราเดช
ดูดปากหมากกระจายโอ้วายวายวายอัครเดชแย่แล้วแย่แล้ว
ฉันต้องขอบคุณนายจริงๆนะอัครเดช
โอ้ยคุณผู้หญิงใหญ่พูดอย่างนี้ผมอายนะครับเนี่ย
โอ้ยฉันไม่บอกใครหรอกนะ ฉันจะเก็บไว้ของฉันคนเดียว แต่ว่าฉันขอบคุณนายนะที่ทำให้ยายของฉันมีเรี่ยวมีแรง และฉันจะตอบแทนนายโดยการให้เงินเดือนนายโอเคไหม
ให้เงินเดือนคุณผู้หญิงบอกว่าจะไม่บอกใครใช่ไหมครับ
ไม่บอกฉันจะบอกทำไมล่ะ ต้องขอบคุณนายด้วยสิ
ไม่ใช่คนเขารู้กันทั้งประเทศเลยเหรอครับคุณผู้หญิง
หรอ?